สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมให้กำลังใจแซบด้วยดีเสมอมา วันนี้นะคะคาราวานสายบุญของลุงพลและป้าแตนก็ได้ พากันไปทำบุญที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะวันนี้ วันที่ 13 ตุลาคม 2563 นะคะ โดยวันนี้ไปที่วัดป่าสักดารามนะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ โดยบรรยากาศภายในงานก็คึกคักมากเลยนะคะมีบรรดาแฟนคลับมารอรับลุงพลมากมายเลยนะคะ ถ่ายรูปด้วยความ สดชื่นและยินดีนะคะร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะคะ มาดูบรรยากาศเลยนะคะ หลังจากที่ทำบุญรับพรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็พากันรับประทานอาหารนะคะ รวมทั้งถ่ายรูปกับ FC นะคะที่ชื่นชอบและชื่นชมลุงพลนะคะ โดยยอดกฐินในครั้งนี้ ยอดรวมทั้งหมดนะคะ 57,599 บาทค่ะ วันนี้แซบก็มีเรื่องราวดีๆการทำบุญของลุงพลกับป้าแตนนะคะที่ไปทอดกฐินที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ เหล่าบรรดาชาวยูทูบเบอร์ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้แซบก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า